สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่ที่จุดกางเต็นท์อิงน้ำนั่นเองนะฮะ กาญจนบุรี โอ้โห ได้ feel สุดๆเลยว่ะ นะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วก็ work มากๆนะฮะ น้ำขึ้นมาวันผมมาน้ำแห้งสุดๆเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยโอ้ยบรรยากาศเล่นน้ำกันมันสุดๆไปเลยนะฮะนี่ นะครับ น้ำขึ้นมันก็ work อย่างนี้นะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคมากๆแล้วก็ที่นี่นะฮะ บอกเลยว่าเสียงไม่ดังถ้าดังไล่ออกไปเลยนะฮะเขาซีเรียสมากเรื่องการใช้เสียงนะฮะ เนี่ยโอเคมากๆเลย ครับเป็นจุดกางเต็นท์นะฮะที่ ล้อมไปด้วยภูเขานั่นเองนะฮะนี่ ให้ดูครบ กันองศากันเลยทีเดียว นี่เห็นไหม น้ำนะฮะเด็กเล็กๆก็เล่นได้ นะครับไม่น่ากลัวนะน้ำตื้นๆนะฮะ แต่ก็มีโซนลึกอยู่นะ ถ้าออกไปกลางๆอ่ะมันถือว่าโอเคมากๆนะฮะ เห็นแล้วก็อยากเล่นมากเอามีแพนั่งด้วยนะนี่เห็นไหม แพนั่งกันยาวๆได้เลยนะ โอ้โห work สุดๆนะฮะ นี่เป็น เขาเรียกอะไรแบบ เห็นทีไรก็อยากเล่นน้ำทุกทีเลย แม่ work จริงๆนี่ให้ดูเลยนะว่าโอ้โหเล่นน้ำกันได้สบายๆเลยนะฮะ นะด้านบนก็ กางเต็นท์กันไปชมวิวกันไป นะซึ่ง work สุดๆไปเลยนะฮะ นี่เลยมุมนี้นะฮะนี่เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะฮะ ด้านมุมสุดของ สถานที่นะฮะนี่ครับให้ดูบรรยากาศกางเต็นท์นะฮะก็ยังสามารถกางเต็นท์ด้านในได้อยู่นะฮะ นี่เลยด้านลึกๆข้างในนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นความพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือที่นี่เขาจะมีรั้วนะฮะ รั้วเป็นเรื่องเป็นราวมากนะฮะเขาบอก ทุ่มทุนกับการทำรั้วแพงมากเหมือนกันนะฮะ นะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ นี่เลยนะฮะ อิงน้ำนะฮะซึ่ง work มากๆนะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านในนะฮะ ก็เขาเรียกมีพื้นต่างระดับหลากหลายนะฮะนี่ให้ดูด้านใน นะครับที่นี่ก็จำกัดจำนวนเต็นท์ด้วยนะฮะซึ่งไม่ต้องกลัวเลยว่าจะวุ่นวายแล้วก็เสียงดังนั่นเองนะฮะ นี่เลย นะครับ นี่เป็นกระโจมแบบนั้นนะฮะแล้วก็มีด้านบนด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน นี่อันนี้เป็น มุมสุดของฝั่งนี้นะฮะซึ่งก็ ดูร่มรื่นนะฮะเนี่ยนั่งได้ทั้งวันเลย ไม่ต้องกลัวร้อนนะมุมนี้นะ ถือว่ายาวๆกันได้เลยนะฮะ เนี่ยอุปกรณ์ตกปลาพร้อม <laughs> กาญจนบุรีส่วนมากจุดกางเต็นท์ก็จะ ตกปลาได้นั่นเองนะฮะ นี่อันนี้เป็นโซนด้านบนนะฮะ นี่ก็เล่นระดับด้านบนนั่นเองนะฮะนี่ อันนั้นน่าจะเต็นท์เช่าแน่เลยดูทรงเหมือนกันนะครับ นะพื้นเรียบก็มีให้ด้วยนะฮะนี่ฮะ โอ้มุมนี้ดีจังเลย นะครับเนี่ยก็กางเต็นท์กันแบบหลวมๆนะฮะ สามารถไปนั่งเล่นแคร่ได้ด้วยนะฮะซึ่งโอเคมากๆเจ๋งอะ นี่ให้ดูมุมนี้นะพอแบบว่าเขาเรียกว่าสถานที่กางเต็นท์มันเป็นระดับเป็นชั้นๆไปนะมันก็ดีตรงนี้มันมองเห็นวิวสวยด้วยไง คือแบ่งกันเห็นวิวแม่น้ำได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ work มากๆนะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็ ถ่ายรูปออกมาสวยงามตามท้องเรื่อง นั่นเองนะฮะ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกด้านบนหนึ่งนะฮะที่ก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ นะโหยังมี กางเต็นท์ได้เยอะเลยนะฮะอันนี้ผมเดาผิด ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น <laughs> เพิง สำหรับเต็นท์นะแต่นะไม่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นกระต๊อบนะฮะแต่เขาบอกเดี๋ยวจะเอาไอ้ของ ไอ้นั่นมาลงนะฮะที่เป็นกระสวยโอกาสมาลงนะฮะซึ่งโอเคเลยก็จะมีเหมือนเป็นห้องน้ำส่วนตัวของแต่ละบ้านเลยนะซึ่งโอเคมากๆแม่เจ๋งว่ะ นี่ให้ชมเลยฮะก็จะมีภูเขาไงแล้วก็มีแม่น้ำนะสวยงามเลย ถ่ายออกมาสวยงามที่บอกก็จะมีเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะ ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นไร่นะ อะไรสักอย่าง นะซึ่งผมว่าโอเคมากๆเลย ครับนี่เจ๋งอ่ะ นี่ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอันนี้ก็ด้านบนไม่ถ่ายแล้วขี้เกียจแล้ว <laughs> เพราะว่าเคยถ่ายไปแล้วด้านบนนะด้านนอกนะฮะโอเคยังไงก็แค่นี้แล้วกันนะครับใครจะมาก็มาได้เลย ไม่ใช่มาได้เลยตอนนี้นะหมายถึงว่าก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการความวุ่นวาย นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะฮะเจ้าของซีเรียสมากกับเสียงห้ามเสียงดังนะครับโอเคแค่นี้แหละครับ